เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ยืนยันแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย ยอดผู้ป่วยสะสมมีจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย แบบเป็นกลุ่มที่หนึ่งเป็นประวัติที่เคยสัมผัสกับผู้ป่วย หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่ผู้ป่วยก่อนหน้านี้จำนวน หกสิบห้า ราย แบ่งเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง กลุ่มของสนามมวย ยี่สิบเอ็ด ราย เป็นนักมวยเซียนมวย คนปล่อยแถวนักมวย ผู้ชมจากกทม หนองบัวลำพู นนทบุรี ปทุมธานี อุดรธานี พัทลุง ชลบุรี แพร่ และสมุทรปราการ หนึ่งจุดสอง กลุ่มสถานบันเทิงมี ห้า ราย เกี่ยวข้องเป็นพนักงานเสิร์ฟพนักงานต้อนรับ อยู่กทม อุดรธานี เพชรบูรณ์ที่ประวัติการทำงานที่สถานบันเทิงย่านทองหล่อ หนึ่งจุดสาม ผู้เข้าร่วมพิธีทางศาสนาในมาเลเซีย มีสองรายนราธิวาส และยะลา หนึ่งจุดสี่ ผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้แล้ว สามสิบเจ็ด รายกทม สมุทรปราการ สุโขทัย นนทบุรี ชลบุรี ปัตตานี สงขลา ขอนแก่น ปราจีนบุรี อุดรธานี และสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันกลุ่มสนามมวย สถานบันเทิงสัมผัสกับกลุ่มที่เดินทางมาจากปอยเปต ประเทศกัมพูชา นายแพทย์ทวีสินกล่าวต่อว่ากลุ่มที่สองผู้ป่วยกลุ่มใหม่ จำนวน สิบห้า รายประกอบด้วย สองจุดหนึ่ง เดินทางจากต่างประเทศและชาวต่างชาติ แปด รายคนไทย หก รายทำงานผับที่ปอยเปต นักเรียนที่กลับจากอิหร่าน ต่างชาติ สอง ราย ชาวสวิตเซอร์แลนด์และสหรัฐอเมริกา สองจุดสอง กลุ่มทำงานหรืออาศัยในพื้นที่แออัดใกล้ชิดกับคนจำนวนมากหรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ เจ็ด รายมีอาชีพขายลอตเตอรี่ และค้าขายแถวสนามมวย นายแพทย์ทวีสินกล่าวว่ากลุ่มที่สาม มีจำนวน หนึ่งร้อยแปด รายเป็นกลุ่มที่ได้รับผลแลบยืนยันการติดเชื้อแล้ว แต่ต้องได้รับการยืนยันสอบสวนโรค แต่ต้องรอเวลาในการสอบสวนโรค ส่วนผู้ป่วยอาการหนักมี เจ็ด ราย จากโรงพยาบาลบำราศนราดูร โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลเอกชน ทุกรายใส่เครื่องช่วยหายใจและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้มีผู้ป่วยกลับบ้านแล้ว สี่สิบห้า รายยังรักษาตัวในโรงพยาบาล ห้าร้อยห้าสิบสาม ราย อาการหนัก เจ็ด รายเสียชีวิต หนึ่ง รายรวมมีผู้ป่วยสะสม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย ส่วนการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิดนั้นควรดูให้เหมาะสม หากไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่ไม่มีอาการโรคระบบทางเดินหายใจให้กักตัวเฝ้าดูอาการอยู่ที่บ้านเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด